คุณยังอยู่กับเสรีดราม่าในคืนวันอาทิตย์แบบนี้นะครับรายการสดครับอ่ะก็ไปต่อนะใครอยากคุยกับอาจารย์เสรีก็ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ หรือ Facebook slash เสรีดราม่าก็ได้กระตุกนิดหน่อยแต่ดูได้นะสำหรับคนที่ดูทางทีวีไม่ได้นะครับอ่ะมาเรื่องน้องขวัญอุสามณี เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวโดนดราม่าอย่างจังเพราะบังเอิญว่าในโฆษณาตัวล่าสุดของน้องเนี่ยแบรนด์ลิปสติกของเธอเนี่ยทำโฆษณาตัวใหม่โดยโฆษณาตัวนั้นเนี่ยอาจารย์น้องก็เหมือนทาผิวให้เป็นดูเป็นผิวสีดำและทาปากสีแดง
อืม
ก็มีคนไปคอมเมนต์ใน ไอ จี ระบุว่าทำไมต้องทาตัวดำทั้งตัวถ้าต้องการคนผิวสีทำไมไม่จ้างคนผิวสีทาผิวแบบเนี้ยมันมันเหมือนไปดูถูกคนผิวสีเขาอะไรอย่างนี้
รู้สึกตรงไหนอ่ะ
เท่านั้นแหละก็เป็นเรื่องเป็นราวนู่นนี่นู่นนี่นี่ไงก็เลยแบบว่าเขาบอกงี้ พวกฝรั่งถือเรื่องนี้มากๆใครผิวขาวแล้วทาตัวดำ ขาวทาผิวเหลืองอะไรแบบนี้เขาเรียกว่าเหยียดผิวเขาเรียกเรียกว่า black face หรือเซเลบหลายคนก็โดนด่ามาแล้วเอาตัวเป็นเอเชียอาจจะไม่เข้าใจเท่าไหร่คือเหมือนแบบว่า คนที่เข้าไปเม้นอาจารย์เขาบอกว่าถ้าแบบเหมือนเป็นคนขาวไปทาตัวเป็นคนดำจะดูเหมือนไม่ให้เกียรติกัน อาจารย์ว่ายังไงเรื่องนี้ก่อน
ก็นั่นวัฒนธรรมใครอ่ะ
อ่า วัฒนธรรมฝรั่ง
เออ แต่ของเราถ้าสมมติเราเราอยากจะ ทำให้เป็นแบบนี้เพื่อจะทำให้มีความโดดเด่นทำได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
คือถามว่าขวัญเขาไปทำอะไรที่ทำให้ดูว่าคนดำดูแย่ไหม
ไม่มีเนาะ
ไม่มี เราจะเรียกว่าดูถูกได้ไง
เอาอย่างนี้อาจารย์จะบอกว่า
ขวัญทำอะไรเหรอที่ทำให้คนดำดูต่ำต้อย
ไม่มีตอบเลยสวยด้วยสวยเลย
เออ คือเขาอยากจะให้โฆษณาชิ้นนี้โดดเด่น นะ แล้วสินค้านี้เป็นสินค้าของเขา ให้เขาไปจ้างคนดำมาเหรอ เขาเอาตัวเขา ตัวเขาเป็น brand ambassador ของแบรนด์เขาเอง และในขณะเดียวกัน ทุกกริยาที่เขาทำไม่มีการแสดงว่าเหยียดผิวไม่เหมือนอย่าง โฆษณาจีนจำได้ไหมคนดำมาจีบและไอ้ไอ้แม่บ้านที่ซักผ้ากวักมือเรียก และสุดท้ายก็จับคนดำนั้นยัดใส่เข้าไปในในเครื่องซักผ้าแล้วโผล่มาใหม่เป็นคนขาวอย่างนั้นน่ะดูถูก
อย่างเงี้ยอ่ะ อาจารย์กำลังจะบอกว่าคือสมมุติว่าถ้าเราเราเป็นคนขาวนี่แหละแล้วเกิดทาผิวทาเผิวขึ้นมาแต่ทำให้มันดู ไม่ได้เป็นการล่วงละเมิดเขาในทิศทางใดก็ตาม
คือไม่คือพอเราทาสีผิวแล้วเราไปทำอะไรบ้างล่ะ นะถ้าเราทาสีผิวแล้วเราไปเข้าร้านอาหารแล้วปรากฏว่าบอยบอกอยู่เข้าไม่ได้อันนั้นดูถูกละ
อันนะ มันอยู่ที่ว่าเมื่อทาแล้วทำอย่างไร
ใช่ไหม หรือพอทาสีผิวเสร็จแล้วไปขึ้นรถไฟ พอไปนั่งป๊อกไอ้คนที่นั่งอยู่ข้างๆลุกหนีเดินไป
อ่ะ
อ่ะอันนั้นดูถูก แต่นี่เขาทำอะไรขวัญทำอะไรที่ทำให้นี่คนดำดูแย่จังเลย
เปล่าเลยทำให้ดูสวยด้วยซ้ำ
มีไหม ส่วนที่บอกว่าคนเอเชียไม่เข้าใจเรื่องนี้แต่ฝรั่งเขาเข้าใจ ก็วัฒนธรรมใครวัฒนธรรมมัน เราจะไปคิดตามฝรั่งทำไม ไม่รู้นะพี่ก็มีความรู้สึกขวัญก็ทำให้โฆษณาชิ้นนี้น่าดู
ท้ายที่สุดอาจารย์จบอย่างนี้เรื่องนี้คุณผู้ชมว่า ทำได้แหละอยู่ที่ว่าเมื่อทำแล้วไปทำกริยาอย่างไร
อ่าไปเอาอยู่ในเหตุการณ์อะไรไปทำกริยาอะไรที่มันทำให้คนผิวสีเสียหายไหม
ซึ่งถ้าทำอย่างนั้นน่ะตำหนิติเตียนกันได้
ใช่แต่นี่ขวัญเขาไม่ได้ทำอะไรเลยที่จะทำให้คนสีผิวเสียหาย
โอเคเพราะก็ก็ก็กำลังนึกว่าตกลงเราควรจะมีมาตรมาตรฐานตรงไหนวัดซึ่งคำตอบของอาจารย์อาจารย์ชัดเจนว่าทำได้แหละตราบใดที่เมื่อคุณเปลี่ยนสีผิวเป็นสีอะไรแล้วก็ตามแต่ทำเรื่องดีงามไว้ไม่ทำเรื่องทุเรศทุลาว
ก็อย่างเช่นเราตำหนิเกาหลี
อ่ะฮะ
ที่เอาคนแต่งพระ
อ่ะ
แต่ทำให้พระทำกิริยาที่ไม่ควร
อย่างนี้เราจะตำหนิได้
แต่ถ้าแต่งพระแล้วก็ มาให้คำสั่งสอน
ทำสิ่งที่พระต้องทำ
ทำสิ่งที่พระควรทำ ก็ไม่เห็นเป็นไร ไม่ได้เป็นการดูถูกอะไรแต่โหแต่เกาหลีเอาคนมาแต่งพระแต่พระนั้นทำตัวแย่มาก
ใช่อ่ะ อันนั้นเราก็ในฐานะคนพุทธศาสนิกชน
เราก็บอกเนี่ยดูถูก
ดูอ่ะ
<coughs> นะ
ดังนั้นจบเรื่องนี้แหละจะได้ไม่ดราม่า เจตนาสำคัญ
ใช่ คือขวัญก็คงต้องการให้โฆษณาชิ้นนี้โดดเด่น
ครับ
เพราะว่าการที่เขาทาผิวสีดำแล้วทาลิปสติกสีนั้นยังไงภาพมันก็เด่น
จริงๆนี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับวงการโฆษณาไทยครั้งหนึ่งจำได้เลยคริสหอวังเคยเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาตัวหนึ่งแล้วมีก๊อปปี้บอกว่าแค่ขาวก็ชนะโอ้โหตอนนั้นก็ไม่เบาเลยอะ
แต่อันนั้นเนี่ย มันน่าด่า
ใช่เพราะนี่ไงก็ถึงได้ยกยกเรื่องนี้มาเพราะว่าวิธีการมันต่างกันไม่ได้ตำหนิคริสนะคุณผู้ชมตำหนิสิ่งที่พยายามสื่อสาร
ครีเอทีฟเข้าสื่อ
ใช่
คือตอนนั้นเนี่ยตอนเล่น The Face เนี่ยทุกคนคาดการว่าคริสจะชนะ
อ่าฮะ
เขาไม่คิดว่าอีกคนหนึ่งจะชนะเขาคิดว่าคริสจะชนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาคริสมาทำหน้าขาว
อ่า
และบอกว่าเพียงแค่ขาวก็ชนะ
ครับ
มันก็เป็นการดูถูกคนดำ
นี่ไงก็ถึงได้ยกเรื่องนี้มาว่า
ว่า แค่ดำมึงก็แพ้แล้ว
ถูก
อย่างนี้ไม่ได้
นี่นี่คือสิ่งที่ย้ำว่า จะทำสีผิวเป็นสีอะไรก็ได้แต่ต่อจากนั้นน่ะคุณทำเรื่องอะไร
อ่าคือการที่บอกว่าดำเลยแพ้ขาวเลยชนะเนี่ยไม่ได้ ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็ยังดีนะฝ่ายเจ้าของสินค้าเนี่ยพอเขาเห็นงี้ปั๊บเขาเก็บโฆษณาเลย
เก็บเลย ใช่ อ่ะก็เป็นเรื่องที่ จบเรื่องนี้ว่าเจตนาแหละ ถ้าเจตนาทำให้มันดีไม่ว่าคุณจะอยู่สีผิวอะไรแบบไหน ก็ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์เขา
ใช่
แล้วก็ขอบคุณขอบคุณแทนน้องน้องขวัญว่าก็ติ ทักกันขึ้นมาหน่อยต่อไปนี้จริงๆเป็นวัฒนธรรมเขาก็รู้ไว้ก็จะได้ถ้าทำก็ทำให้มันถูกต้องและเหมาะสมเนอะอาจารย์เนอะ
ค่ะ
อ่ะไปเรื่องต่อไปเรื่องนี้ไม่อยากพูดเลยทีมงานเตรียมมาทำไงดีอาจารย์
เรื่องอะไร
เรื่องลีลาลีลาเทคนิคของแท็กซี่เวลาตำหนิแท็กซี่ทีไรอาจารย์บอกก๊อฟระวังไม่ได้ขึ้นแท็กซี่นะคืออย่างนี้ เขาบอกว่าเป็นกลเป็นกลเม็ดหนึ่งของคนขับแท็กซี่ ค่อยๆปล่อยออกมาทีละรูปแบบเขาบอกอันนี้นะเป็นเรื่องของแท็กซี่พยายามโกงเงินชาวน้องน้องคนนี้เขาเป็นเหมือนคนจีนที่มาเหมือนเรียนหรือทำอะไรที่เมืองไทยเขาเขาชื่อหนานโจเขามาจากเมืองจีนเขาบอกเขาโดนแท็กซี่ไทยเล่นงานมาหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้กลัวจริงๆมีเสียงเขาไหมปล่อยเสียงเขาหน่อยนึงเดี๋ยวค่อยเล่าเชิญครับ
ที่สถานีบางจาก บี ที เอส นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เรียกแท็กซี่จาก พระรามสองเซ็นทรัลพระรามสองไปบอกเขาไปถนนสรรพาวุธของบางนาครับ แล้วก็คนขับแท็กซี่คนนี้เขาก็ คือเขาก็ถามว่าเออขึ้นทางด่วนไหมครับ ผมก็ตอบว่าเออขึ้นก็ได้ แล้วก็เขาก็ให้เขาก็ให้นัดน่ะผมก็คือให้ค่าแท็กซี่เขาแล้วก็ผมก็ให้ไปห้าร้อยแล้วก็เผื่อเขาไม่มีตังค์ทอนใช่ไหมครับ แล้วก็พอเขารับเงินไปแล้วอะเขาก็ ไปเอาห้าร้อยบาทนั้นใส่กระเป๋าเขาแล้วก็เอาหนึ่งร้อยบาทออกมา พอพอถึงด่านทางด่วนอ่ะเขาก็จ่ายเขาไปร้อยหนึ่งแล้วก็ทอนมาห้าสิบผมก็ตอบว่าเออพี่ทำแบบนี้ไม่ถูกนะครับคือผมให้ไปห้าร้อยใช่ไหมครับควรจะทอนควรจะทอนอ่ะสี่ร้อยห้าสิบแต่เขาทอนแค่ห้าสิบ
ก็ภาพรวมอย่างที่ฟังอาจารย์ซึ่งน้องคนนี้ก็เก่งนะเขาเก็บรายละเอียดได้หมดคืออย่างนี้ต่อเนื่องนิดเดียวพอน้องเริ่มโวยวายแท็กซี่ก็ขู่เขา
อือฮึ
เหมือนกับ กระแทกเสียงใส่เขาเขาก็เป็นชาวต่างชาติเขาก็กลัวแล้วก็ลงจากแท็กซี่ซึ่ง เขาบอกว่า จริงๆก็คือ เหมือนแบบทอนมาแค่สองร้อยอ่ะตอนนั้นมิเตอร์แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหักค่าทางด่วนแล้วมันควรจะทอนสองร้อยแปดสิบคือมันก็ขาดอยู่ดีนะครับก็ลงมาโวยวายเสร็จปุ๊บอีกนิดนึงคือเจ้าตัวเขาก็โทรไปเหมือนโทรแจ้งตำรวจท่องเที่ยวก็ตัดสายไปอีกมันก็เลยมีสองส่วนนะแท็กซี่ก็โกงตำรวจท่องเที่ยวก็ไม่รับสายตอนหลังเนี่ยแท็กซี่ก็ยอมรับคือก็มีการจับตัวกันได้เพราะว่าคงจะถ่ายน้องเก่งอะน้องคงเก็บรายละเอียดแท็กซี่บอกว่ายอมรับว่าทอนเงินไม่ครบจริงเพราะแล้ววิ่งออกนอกเส้นทางจริงอ้างว่าแก๊สหมดรถเหยียบไม่ขึ้นขนส่งเขาก็ยึดยึดอันนี้ไปอาจารย์เรื่องนี้ว่ายังไงก่อนอ่ะ
ใช่ ถามว่า
ครับ
โกงเข้าไปสองร้อยแปดสิบเนี่ย
ครับ
คุ้มไหมกับการที่ไม่ได้ขับ
ใช่ต้อง
กี่วันก็ไม่รู้ละ
โดนไปเดือนหนึ่งมั้งฮะครับไม่คุ้ม
อ่าเดือนหนึ่ง หรือเอาห้าวันเถอะสมมุตินะ
ครับ
หนึ่งค่าปรับคุ้มไหมกับสองร้อยแปดสิบ
ปรับปรับไปสองพันอืม
สองไม่ได้ขับ นะสองไม่ได้ขับ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
อ๋อ
ก็อย่าคดเลยแล้วถ้าเรื่องอย่างนี้ออกมาบ่อยๆนะคะ คนก็จะบอก Uber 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 Grab
อูเบอร์ อ่ะอย่าเพิ่งว่าไปนี่
Grab Grab
นี่เรื่องที่หนึ่งอาจารย์บอกว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน อันนี้มีคดหนักเข้าไปอีก
และที่เดี๋ยวอย่าลืม
อย่าลืมอะไรนะ
ตำรวจท่องเที่ยว
อาตำรวจท่องเที่ยวอ่ะ
คุณเป็นหน้าตาของประเทศคุณไม่ควรเป็นเช่นนี้
เนาะ แล้วน้องก็
คือถ้าเกิดว่าคุณขอความช่วยเหลือไอ้เขาขอความช่วยเหลือคุณ
ครับ
แล้วคุณให้ความช่วยเหลือเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาไปมีปัญหาที่เมืองไทยนะแต่สบายใจอบอุ่นใจตำรวจไทยช่วยเหลือดีเหลือเกิน
นี่อาจารย์ไหนๆอาจารย์พูดเรื่องนี้ก็ต่อเลยไม่ว่าจะข้ามเรื่องนี้เหมือนกันตำรวจอ้างว่าตำรวจที่รับสายเป็นตำรวจใหม่ขึ้นไหมอาจารย์อ้างอย่างนี้
ไม่ขึ้น
ถูกไหม
ไม่พร้อมให้ออกมาทำงานทำไม เออ
ต้องเสรีเท่านั้นที่พูดอย่างนี้ได้ในใจคิดเหมือนกัน
อ่ะจริงๆ
ไม่พร้อม
คือคนเราเนี่ยมันต้องมี orientation ใช่ไหมต้องมีประถมนิเทศต้องมีอะไรต่างๆต้องพร้อมถึงแม้คุณจะติดป้ายเทรนนีเนี่ยนะคุณยังต้องมีความรับผิดชอบแต่นี่ถามว่าตำรวจที่รับนั้นนะติดป้ายเทรนนีไหม
เนาะ
ติดป้ายฝึกงานไหม
ก๊อฟนึกถึงอาจารย์ทำไมรู้ป่ะอาจารย์ นี่ไม่ใช่ข้ออ้างอาจารย์ชอบบอกเสมอ
ไม่ใช่
ขอโทษง่ายกว่า
เมื่อคุณออกมาทำงานแล้วนะฮะอย่างครั้งหนึ่งเนี่ยพี่เคยโดนขโมยของที่เชียงใหม่
ครับ ครับ
แล้วพี่ก็ไปแจ้งความที่โรงพัก
อ่าฮะ
ขณะที่พี่ไปแจ้งความนั้นก็มี ผู้หญิง ฝรั่งคนหนึ่งโดนกระชากกระเป๋า
ครับ
คุยกับตำรวจไม่รู้เรื่อง เพื่อหน้าตาของประเทศพี่ยังเสือกเข้าไปเป็นล่ามให้เขาเลย
เราต้อง
เราต้องการให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับความช่วยเหลือซึ่งพอเสร็จคุยกันรู้เรื่องเขาก็ say thank you เห็นไหม
เขาจะกลับไปบอกนี่ไอ้นะไปโดนกระเป๋าหายไปโรงพักคนไทยน้ำใจดีช่วย เราต้องการอะไรแบบนี้อ่ะ
ใช่นี่ไง งั้นเราเป็นตำรวจท่องเที่ยวเราเป็นหน้าตาของประเทศเราจะให้คนจีนคนนี้กลับไปที่ประเทศบอกเฮ้ยอยู่เมืองไทยต้องระวังให้ดีนะมีเรื่องขึ้นมานะ
ตำรวจก็ก็ไม่ช่วย
ตำรวจก็ไม่ช่วยนะจะบอกให้รู้ด้วย
นี่ไงอ่ะนั่นคือเรื่องที่หนึ่งแท็กซี่พาไปเรื่องที่สองแท็กซี่เหมือนกันเขาบอกว่าเจ้าของ Facebook ชื่อคุณปุ้ยวันนิพาเนี่ยโพสต์เหตุการณ์ใช้ใช้บริการแท็กซี่กันสองคนเพราะว่ารถเข้าอู่แท็กซี่ก็เริ่มแบบคือเหมือนแบบมันมีการแท็กซี่มันเหมือนแบบ อู่เรียกเพิ่มครับเหมือนขับรถไปก็เหมือนปรึกษาเหมือนคือแท็กซี่แท็กซี่ชอบคุย
เขาเรียกรำพึงรำพัน
อ่าว่าอู่เนี่ยเรียกเก็บค่าประกันเพิ่ม สามพัน ถ้าไม่จ่ายวันพรุ่งนี้ต้องตกงานมีลูกแฝดสองคนอายุเก้าขวบเมียก็พิการนู่นนี่นี่นั่นค่าใช้จ่ายค่ายาเมกแปดร้อยบาทนู่นนี่ก็พูดไป
แสดงว่าเธอต้องเป็นคนที่เล่าเก่งมาก
ไม่รู้แหละเล่าเก่งไม่เล่าเก่งไม่รู้เหยื่อก็คือสองคนนี้ก็เลยให้เงินไป สามพัน
ก็นั้นไม่ใช่ว่าเงินอยู่ในกระเป๋าด้วยนะคะจอดรถไปกดเอ
จอดรถไปกดใช่
ทีเอ็ม ค่ะ แสดงว่าเธอต้องเล่าเก่งน้ำสงน้ำเสียงลีลารวมทั้งน้ำตาที่ไหลพราก
แต่ว่าเมื่อให้เงินไป สามพัน เสร็จคุณคุณขึ้นให้เงินก็รู้สึกเอ๊ะ เอะใจยังไงไม่รู้รู้สึกเอะใจก็ไป search ในอินเทอร์เน็ตก็พบว่าไอ้ที่เราอยู่เป็นมุกซ้ำ
ไม่เขา search ได้ยังไงพี่อยากจะรู้
ไม่แน่ใจเหมือนกันคงจะไปพิมพ์อาจจะพิมพ์ว่าเอออู่เรียกค่าประกันเพิ่มหรือเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปถาม
วิธีการ
ไม่รู้แหละแต่เจอแล้วโชค
รู้ว่าเขาเจอแต่ไม่อยากจะรู้เขาค้นยังไงถึงเจอ
โชคดีมากที่เขาก็จำเลขทะเบียนรถได้ไอ้เพราะจำเลขทะเบียนรถได้นี่แหละ มันก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมาล่าสุดเนี่ยคุณสุกรีจารุภูมิผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งเขา ขนส่งทางบกก็บอกว่ากำลังติดตามตัวแต่เขาบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อกุมภาหกสิบปีนี้ก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วใช่แต่ว่าเป็นแท็กซี่คนละลายอันนั้นเนี่ยเป็นโชเฟอร์อีกลายหนึ่งนะครับแล้วก็พูดอย่างนี้แหละแต่ว่าเอานี้นะคนนี้ถ้าโดนจับได้นะจะโดน
ก็ปีนี้
จำคุกหนึ่งเดือนหรือปรับ หนึ่งพัน บาทเนี่ย
แล้วก็จะไม่ได้ขับรถอีก
ความ ความเล่นกับความสงสารคนอีกอาจารย์ เอาไงดี
พี่เคยพูดไปในเพื่อน Facebook คนหนึ่งที่เขาเป็นดีเจ
ครับ
นะคะเขากลุ้มอกกลุ้มใจที่มีคนมาขอนู่นขอนี่เขา พี่บอกว่า ถ้าไม่อยากแบกทุกข์ของใคร learn how to say no คนเราต้องเรียนรู้ที่จะบอกว่าไม่
อย่างไรดีอาจารย์เชิญครับ
ก็คือตอบไม่อะตรงๆไม่ต้องอย่างไร
อ๋อ
ผมไม่มีเงินกินข้าวช่วยหน่อยได้ไหมครับช่วยไม่ได้จริง จบ
บางทีมันอาจจะง่ายง่ายกว่าใน
คืออย่าคิดแต่งเรื่อง
ครับ
บางทีนะพี่ไม่ต้องการไปงานบางงาน นะคะ เลขาพี่ สร้างเรื่องตอบแทนตอบเขา <laughs> อาจารย์ไปไม่ได้อาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้ บอกไปบอกเขาอย่างนั้นทำไมไปแต่งเรื่องทำไมบอกเขาไป
ตรงตรง
อาจารย์ไม่สะดวกจะไปจบไม่ต้องแต่งเรื่อง
เนอะคนก็จะเข้าใจได้
อืม
ไม่พี่พี่ไม่สะดวก จบ
ใช่ไม่สะดวกที่จะไปจบ ไม่ต้องอาจารย์ติดประชุมอาจารย์ติดต่างจังหวัดเธอเธอจะไปโกหก ถ้าถ้าโกหกแล้วเนี่ย
อืม
นะสมมติว่า โกหกว่าพี่ไม่สบาย
มีภาพอาจารย์ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
หรือไม่งั้นคืนนี้เขาเห็นพี่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
เขาจะอ้าวไหนบอกไม่สบาย
ไหนบอกไม่สบายโอ้โหพูดจาได้ฉะฉานชัดเจน
เอาจริง
อย่าแต่งเรื่อง
คำ คำว่าไม่สะดวกเนี่ย น่ารักนะไม่ว่าจะไม่สะดวกใจไม่สะดวกกายไม่สะดวกเวลาฉันไม่สะดวกจบ
จริง ใช่
อุ้ยเป็นเรื่องใหม่ที่เขาต้อง ปฏิเสธง่ายมาก
ใช่
ขอโทษจริงๆค่ะไม่สะดวกจะไม่สะดวกอะไรก็เรื่องของฉันฉันไม่สะดวก
เออ พี่จะให้บอกพี่บอกบอกเขาไปอย่างนี้ไม่ต้องไปแต่งเรื่องอาจารย์ติดประชุมอาจารย์ไม่สบายอาจารย์ไปต่างจังหวัด เพราะฉันยังไม่รู้ว่าไอ้เวลาที่ฉันปฏิเสธเขาไม่ไปเนี่ยฉันจะไปทำอะไรที่ไหน เกิดไปเดินอยู่พารากอนแล้วมีคนเห็นน่ะ
คนก็มาเมาอาจารย์เนาะ
เอ อบอกไปตรงๆไม่สะดวก
ดังนั้น สิ่งที่อาจารย์สอนวันนี้ดีครับเรา learn to say no
Learn how to say no โดยเฉพาะอย่างยิ่งแคมเปญนี้เป็นแคมเปญในอเมริกา
ใช่
เขาใช้กับเรื่องอะไรรู้ไหม
ครับ
เรื่องยาเสพติด
อืมใช้กับเด็กๆเนาะ
เขาบอกเด็กเลยว่าถ้าเพื่อนชวนให้เสพ learn how to say no
อืม แล้วก็วิธีการง่ายที่สุดที่เรียนรู้ไปพร้อมกันคืนนี้คือก็ไม่สะดวกค่ะ
<laughs> ถูกต้อง
ไม่ว่าจะลองอาจารย์ลองชวนอะไรก็สิก็ได้หมดไม่สะดวกจริงๆค่ะอาจารย์
<laughs> จบ
ก็ไปนี่มาไม่สะดวกซึ่ง ฉันว่าง
ถ้าคนไม่เสือกจะไม่ถามว่าไม่สะดวกเรื่องอะไร
ใช่ และสมมติว่าก๊อฟตอบไปแล้วแล้วว่าก๊อฟไปเดินอยู่พารากอนแล้วคนเห็นก็ฉันบอกเธอไม่สะดวกเพราะฉันสะดวกมาพารากอน
อ่าฉันบอกเธอไม่สะดวกเพราะฉันนัดคนมาพารากอน
จบนะฮะ
แต่เรื่องนัดเนี่ยฉันไม่อยากจะมานั่งขยายความให้ใครเขารู้
ว่ายังไง ไม่สะดวกจบขอบคุณมากอาจารย์ก็มีหลายครั้งปฏิเสธไม่เป็นนี่แหละไม่สะดวกอ่ะไปเรื่องนี้ดีกว่าอาจารย์กสทช.เขาบีบเอเจนซี่เรื่องลงโฆษณาบนแพลตฟอร์ม Over the Top เถื่อน เขาบอกว่าเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันคุณผู้ชมว่าสิ่งที่ทำกำลังพัฒนาหรือถอยหลังกันแน่กับประกาศของกสทช.กรณีที่แนวทางการโฆษณาผ่านผู้ให้บริการกระจายเสียงโทรกระจายเสียงหรือโทรทัศน์และการเป็นผู้ให้บริการโครงข่ายกระจายเสียงหรือโทรทัศน์ที่เป็นแบบ over the top สำหรับเอเจนซี่คือจริงๆเล่าง่ายๆก็คือว่าเขามีการให้พวก over the top เนี่ยเข้ามารายงานตัวมันก็จะมีหลายๆเจ้าซึ่งส่วนใหญ่คุณผู้ชมเป็นเจ้าใหญ่เขาก็หยิ่งไม่มารายงานตัวเนาะไม่รู้จะทำไงกสทช.แจ้งว่า เอเจนซี่ไม่ควรสนับสนุนโฆษณาให้กับผู้ให้บริการที่ไม่เข้าระบบดูแลเพราะจะถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายคนเลยก็งงว่าอ้าวแล้วยังไงดีอาจารย์
ก็พี่เคยพูดแล้วนะคะเรื่องนี้พี่คุยกันพี่ก็บอกว่า เอเจนซี่ต้องการประสิทธิภาพของการใช้สื่อ
อ่าถูกต้อง
นะคะ เมื่อสื่อทีวี มันอ่อนกำลังลง เรตติ้งต่ำลง
ครับ
คนดูทีวีออนไลน์มากขึ้น
ครับ
คนดูทีวีย้อนหลังมากขึ้น และถ้าเกิดกสทช.มาห้ามตรงนี้แปลว่าไม่ต้องการให้เราสื่อสารกับผู้บริโภคแล้วใช่ไหม เพราะไอ้ที่เราเคยใช้
มันไม่ work ใช่มันไม่
มันไม่ work
work ไปแล้ว
เราก็เลยไปหาทางที่ใช้ที่ work
ครับ
แทนที่คุณจะบอกผิดกฎหมายต่างๆคุณออกระเบียบมาสิ ออกระเบียบมา ว่าการโฆษณาออนไลน์เนี่ยการ over the top อะไรต่างๆเนี่ยคุณจะให้เขาทำยังไง แต่ไม่ใช่ไปห้ามหรือไม่ใช่ไปอ้างว่าผิดกฎหมาย เพราะว่าคนที่เขาวางแผนการสื่อสารเขาต้องการให้การสื่อสารเข้าถึงผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายและบัดนี้เขารู้แล้วว่า mass media มันไม่ค่อย work
มันเหมือนกับเขาพยายามผลักดันให้เรากลับมาที่ mass media เนอะอาจารย์เนาะ
ก็มันไม่ work จะมาเสียตังค์ทำไมฮะ
คนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ว่านี่เนี่ยมันเดินหน้าจริงหรือว่าถอยหลังเข้าคลองกันแน่อาจารย์
ไม่มันเป็นเรื่องของคนไม่รู้ธุรกิจจบ
นี่ไง อันเนี้ยทีมงานไม่ได้บอกก๊อฟก๊อฟแค่รู้สึกว่าอาจารย์ในฐานะนักวิชาการด้านสื่อสาร
พี่เป็นนักโฆษณามาก่อนเลย
นี่ไง
พี่ทำงานบริษัทโฆษณามาตั้งแต่อายุยี่สิบแปดจนกระทั่ง
นี่ไง
อายุจะหกสิบอ่ะ
นี่ไงก็เลยบอกว่าเนี่ย ไม่ว่างนะคนเนี้ย ยุ่งมากเลยนะแต่เรื่องเนี้ยเชิญไปเป็นที่ปรึกษาหน่อยได้ไหม <laughs> คุยกับคนรู้มากคือบางทีก็รู้สึกว่าคนออกกฎคือคนไม่รู้
ไม่ คือเราต้องรู้ธุรกิจเราต้องรู้ธรรมชาติธุรกิจตอนนี้เนี่ยที่มันมีอยู่ใน
อ่า
YouTube มีอะไรกันอยู่เยอะแยะเนี่ยพอเขาใส่ไปใน mass media แล้วมันไม่ได้ผล
จริง
เอางี้นะเราทำวิจัย ของอสังหาเจ้าหนึ่ง ถามว่าคุณรู้จักสินค้าเราได้อย่างไรจึงมาซื้ออันดับหนึ่งออนไลน์ อันดับสองป้ายหน้าโครงการ
โอ้โหยังไม่อันดับสามอะไรอาจารย์ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง ประมาณอันดับแปดอันดับเก้าถึงทีวี
เห็นไหมคือจริงๆอย่างที่เราคุยกันว่าเดี๋ยวนี้ทีวีก็เป็นสื่อ อย่างหนึ่งเท่านั้นเองมันไม่ใช่แบบมีพลังเหมือนสมัยก่อนแล้ว
เสน่ห์มันไม่เท่าเดิม
ใช่แล้วคนก็ใช้มือถือเนี่ย เป็นอาวุธคู่กายมากกว่าทีวีไปแล้ว
และราคาทีวีเนี่ยคนทำทีวีเขายังหลงผิดอยู่เขาตั้งราคาเขาเท่าเดิม
เฮ้อ
คือต้องจ่ายเงินสามแสนห้าแสนกว่าจะซื้อได้แต่ละนาทีในขณะที่ไปซื้อออนไลน์เป็นพันเป็นหมื่น
แล้วคนเข้าถึงเป็นล้าน
ใช่ คนดูตั้งเยอะแยะ
นี่ไง
มิหนำซ้ำนะคะ ค่าตัวนักแสดง
ครับ
เวลาเราบอกว่าออนไลน์ออนไลน์ only ไม่มีทีวีเขาคิดเป็นหลักแสนพอบอกมีทีวีเขาคิดเป็นหลักล้าน
ใช่ จริง
เป็นหลักพอบอกอันนี้ออกทีวีสามล้านค่ะห้าล้านค่ะ
ออนไลน์นะคะพี่สามแสนนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมหกแสนค่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็มาทำอย่างนี้กัน
เนี่ยก็ ก็ถึงบอกว่า ถ้าจะทำอะไรหาที่ปรึกษาที่เขารู้ธุรกิจนั้น
รู้จักธรรมชาติของธุรกิจก่อนแล้วค่อยออกระเบียบ
อันนี้กระซิบกันเองนี่ไม่ไม่ได้ว่ากสทชนะฮะธุรกิจอะไรก็ตามอาจารย์เอาคนไม่รู้เรื่องมาทำงานอ่ะมันไปได้ใช่ไหมฮะอาจารย์
มันไม่ถูกค่ะ
<laughs> เนาะ
มันไม่ถูก
คือคืออย่างนี้คุณผู้ชมถ้าไม่รู้จริงๆยังไปได้อยู่นะคุณก็ต้องหาที่ปรึกษาที่รู้แล้วมันสมมุติก็ไม่รู้ไงอาจารย์จะออกกฎอย่างเงี้ยมันดีไหมคนรู้จะได้เตือนหน่อยไม่ใช่หลับหูหลับตาโพล่งออกมา
อือฮึ ได้ คืออย่างที่บอกนะเวลานี้เนี่ยเขาต้องการ reach the consumer เขาต้องการเข้าถึง แล้ว mass media มันเข้าไม่ถึงแต่ว่าออนไลน์มันเข้าถึงเขาก็หันไปใช้ออนไลน์กันเยอะขึ้น
มันถึง ไม่อยากไม่อยากไปด่าเขามากเดี๋ยวเขามาวุ่นกับรายการเราเอาหยุดหยุดพูดมากฉันไม่ให้เธอ on air เอาอย่างนี้ปิดเรื่องนี้คือจริงๆไม่ว่าคุณทำอะไรถ้าคุณไม่รู้ไม่ผิดแต่อย่าปล่อยเรื่องไม่รู้ออกมาเป็น แมสขนาดนี้ไม่รู้เรื่องนี้หาที่ปรึกษาที่รู้จะได้ไม่มีคนมาพูดอย่างนี้
อย่าไปทำให้ธุรกิจเขาเดือดร้อน
จริงอ่ะเบรกเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีเรื่องจะพูดกันอีกย้ำอีกทีนะคุยกับอาจารย์ได้ไม่ได้ก๊อปคุยกับอาจารย์สองคนคุณผู้ชมคุยกับเราด้วย สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ ครับหรือไปที่ Facebook ก็ได้ Facebook slash เสรีดราม่าช่วงหน้าคุยกันต่อครับ